ในขั้นตอนในการทำบานเลื่อนนะครับเรามักจะมีปัญหาอยู่เสมอกับเรื่องการบากเฟรมนะครับเพราะว่าสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับสำหรับช่างที่มีความชำนาญแล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับสำหรับน้องๆมือใหม่ที่มาอบรมกับผมนะครับก็มักจะมีปัญหาเรื่องเวลาให้บากเฟรมนะครับเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้ทักษะมากพอสมควรเนื่องจากมันค่อนข้างจะอันตรายนะในบรรดาเครื่องมือช่างนะครับก็มีผู้ผลิตนะครับซึ่งผลิตเครื่องบากเฟรมนะครับก็จะมีทั้งของสันติของไฮดรานะครับแล้วก็มีล่าสุดของคุณช่วงนะครับซึ่ง ถ้าเทียบราคากันนะครับอย่างของสันติจงเจริญเองราคาประมาณ 28,000 นะครับซึ่งเขาก็ทำได้หลายอย่างนะครับของไฮดราเองก็ราคาประมาณ 26,000 บาทนะครับส่วนของ คุณช่วงนะครับราคาประมาณ 2,500 บาทแต่ว่ามันทำได้อย่างเดียวคือการบากเฟรมเท่านั้นนะครับคือการบากเฟรมเท่านั้นทีนี้เรามาดูว่าเครื่องมือของคุณช่วงนะครับที่ผลิตออกมานะครับว่ามันมีข้อที่ควรปรับปรุงอะไรบ้างนะครับแล้วมันมีข้อบกพร่องยังไงบ้างเราพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับว่าเราจะแนะนำว่าแล้วถ้าซื้อมาแล้วนะครับวิธีการที่จะใช้ควรจะทำยังไงบ้างนะครับเรามาดูขั้นตอนการทำงานครับ ครับหลังจากเราแกะกล่องนะครับเราสั่งเครื่องปั๊มของคุณช่วงมา4ตัวนะครับหลังจากเราแกะกล่องนะครับเรามาดูว่าสิ่งที่ผมพอจะคอมเมนต์ได้บ้างสัก 3-4 ข้อนะครับเพื่อไปปรับปรุงพัฒนาคำว่าคอมเมนต์หรือว่าการตินะครับคือการติเพื่อก่อนะครับอันดับแรกเลยข้อแรกก็คือ เปิดขึ้นมานะครับก็คือตัวด้ามจับนะครับตัวด้ามจับค่อนข้างที่จะไม่กระชับนะครับก็คือด้วยการที่อาจจะประหยัดต้นทุนเพื่อที่ว่าจะได้คอสที่ต่ำหน่อยก็เลยทำให้ ตัวด้ามจับมันเล็กนะครับจริงๆการทำงานก็น่าจะใหญ่ๆเหมือนกับตัวปั๊มรูบานเลื่อนอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะทำงานกระชับมากขึ้นนะครับส่วนอันที่2นะครับตัวประกับนะครับตัวประกับที่เอาไว้บีบเฟรมนะครับควรจะเป็นแผ่นมากกว่านะครับจากการลองใช้งานตั้งแต่เมื่อวานถึงตอนนี้นะครับเท่าที่เสียบเฟรมเข้าไปนะครับเท่าที่เสียบเฟรมเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราใช้ยันแบบนี้มันก็ยังดิ้นได้นะครับก็เลยอยากให้ ใช้เป็นแผ่นนะครับใช้เป็นแผ่นเหล็กมากกว่านะครับอันดับที่3นะครับคอมเมนต์ที่3ก็คือเวลาเราใช้งานนะครับเวลาเราใช้งานเวลาเรากดปั๊ม ตัวอลูมิเนียมเองยังให้ตัวได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเราบากเข้ามาอย่างนี้เวลาเรากดลงไปตัวอลูมิเนียมมันยังให้ตัวได้นะครับยังให้ตัวได้ก็จะทำให้ชิ้นงานมัน จะเสียหายได้สามารถเป็นริ้วเป็นรอยหรือไม่ก็แอนชิ้นงานฉีกได้นะครับวิธีนะครับก็ผมจะใช้ไม้นะครับมาลองนะครับมาลองเพื่อไม่ให้มัน กระดกนะครับเพื่อไม่ให้มันกระดก นะครับเวลาเราปั๊มไม่ให้มันกระดกนะครับลองมาดูครับว่าหลังจากที่เราปรับปรุงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับปรับปรุงขึ้นมานิดหนึ่งมันเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ก็คือผมจะทำตัวรองไม้นะครับซึ่งไม้ผมจะทำมา2ชั้นก็คือชั้นที่บากเฟรมด้านสูงนะครับด้านสูงก็จะไม้ด้านสูงรองแล้วก็บากไม้ลงไปครึ่งหนึ่งเพื่อไว้ฝากบากเฟรมด้านต่ำนะครับลองมาดูการทำงานนะครับลองมาดูการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ผมจะบากด้านสูงนะครับด้านสูงผมก็เลื่อนถอยมานะครับ เลื่อนถอยมานะครับตามขนาดที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็หักลงไปนะครับชิ้นงานก็จะเรียบร้อยเวลาเราบากไม้ก็จะค้ำอยู่นะครับพอขั้นที่2เราก็เอามาชนนะครับเอามาชนบีบไปนิดนึงนะครับ ก็จะเรียบร้อยพอสมควรพอฝั่งที่3นะครับก็ให้เราสลับด้านนะครับสลับด้านตามที่ขีดไว้นะครับตามที่ขีดไว้นี้นะครับแล้วเลื่อนไม้เข้าไปเพื่อให้ตัวไม้นะครับเป็นตัวรองด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นตัวรองด้านล่างแล้วก็ปั๊มนะครับเห็นไหมครับว่าพอไม้รองปุ๊บชิ้นงานก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับความเนียนความอะไรตรงนี้ก็มีเยอะนะครับก็ลองมาดัดแปลงใช้ดูครับว่าจะใช้ได้แต่สิ่งที่คอมเมนต์ชัดเจนเลยก็คือตัวประกับที่จะไปบีบเฟรมนะครับควรจะเป็นแผ่นมากกว่าที่จะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับด้ามจับถ้าขยายให้ใหญ่หน่อยนะครับขยายให้ใหญ่หน่อยยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับ ประมาณ1นิ้วนะครับการจับกันอะไรจะกระชับกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้อลูมิเนียมหนาสุดประมาณ 1.5 นะครับทำให้เวลากดใช้แรงค่อนข้างจะเยอะพอสมควรถ้าอันเล็กนี่มันก็จะไม่ค่อย กระชับมือเท่าไหร่นะครับลองไปดัดแปลงลองไปปรับปรุงดูนะครับ แถมอีกนิดนึงนะครับในกรณีที่เป็นกล่องติดเฟรมนะครับเป็นกล่องติดเฟรมซึ่งเราจะต้องบากเฟรมค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาเราบากเฟรมข้างนะครับกล่องติดเฟรมข้างเราต้องบากลึกพอสมควรนะครับดังนั้นเวลาเข้าไปบากนะครับเราจึงใช้วิธีการบากทีละนิดนะครับบากทีละนิดนะครับจนกระทั่งเข้าไปถึงเส้น นะครับ ต้องใช้แรงกดเยอะเพราะว่าอย่างอลูมิเนียมตัวนี้หนามิล5นะครับก็ค่อยๆบากเข้าไปทีละช่วงทีละช่วงนะครับจนถึงพื้นที่ที่ต้องการนะครับเราจะสังเกตว่าเวลาเราบากอลูมิเนียมที่มีความหนานะครับ มันจะค่อนข้างจะเสถียรมากกว่านะครับเนื่องจากว่ามันจะไปบีบบังคับให้ ตัวอลูมิเนียมงอได้น้อยกว่านะครับก็เลยลองดูนะครับลองใช้ดูมีปรับปรุงยังไงก็ลองคอมเมนต์มาช่วยกันดูนะครับเพื่อพัฒนาสินค้าไทยเรานะครับ